ตอนนี้เสาที่สั่งมาถึงแล้วนะครับผม ตัวนี้ผมจะเอามาทำรั้วที่บ้านนะครับผมอีก2.50 เมตรเดี๋ยวผมจะเอาไปทำรั้วข้างผักสาบนะครับผมเป็น ไว้ที่สวนนะครับ ตัวนี้จะลงไว้ใช้ที่บ้านนะครับผม ก็ สั่งจากออนไลน์นะครับผมเดี๋ยวพามาดูเสาอยู่ที่3 คูณ 3นะครับผมเขาจะเจาะรูให้อย่างนี้เลย เรียบร้อยนะครับผม ที่เหลือเราก็แค่ เอาไปขุดปรับระดับเอานะครับผมมันจะมีเหล็กโผล่อย่างเงี้ยเหล็กโผล่ที่เราเอาไว้เกี่ยวลวดหรือเราจะเกี่ยวเหล็กข้างบนก็ได้นะครับผม ตอนนี้ก็มาลงที่สวนนะครับผมตัวนี้เป็นเสาอัดแรง3 คูณ 3ตัวนี้ยาว2.50 เมตรนะครับผม ตัวนี้ผมสั่งมาทำร้านผักสาบหรือจะทำคางนะครับผม
ส่งตัวสดุเนี่ย บ้านอยู่ในเมืองนี่แหละ
ก็
ใช่เมื่อวานส่งอยู่ตรงเชื้อเพลิง
เราต้องใช้ความยาวสักนิดหนึ่งนะครับผม
มาทำใหม่อะไร
เพราะว่าถ้าเราใช้เสา2 เมตรมันอาจจะ
ครับประมาณนั้นแหละ
เวลาเราฝังไปมันจะอาจจะเดินไปมันต่ำนะครับผมถ้าเป็น 2.50 เมตรเราฝังไปสัก
ใช่มันเหลืออยู่เมตร50 หนึ่งสามขา
50 เซนมันก็จะเดินไปมันไม่ชนหัวนะครับผมก็เลยเลือกสั่งเสา3 คูณ 3เสาอัดแรง2.50 เมตรนะครับผมตอนนี้ก็ ทางร้านเขาก็กำลัง ทยอยลงอยู่นะครับผม เสาที่ผมสั่งมานี้20 ต้นนะครับผม2.50 เมตรเพราะว่า ผักสาบของผมปลูกไม่ค่อยได้เยอะนะครับผมเดี๋ยวผมลองปลูกดูก่อนว่า มันจะ ต่อยอดได้ดีหรือเปล่า อันนี้แค่ลองดูก่อนเพราะว่าผมเลือกใช้เสานี้คือมันไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับผมว่าเป็นเสาไม้มันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่งแต่ว่ากลัวปลูกกลัวอะไรมันขึ้นแล้วมันต้องเปลี่ยน เดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อนตอนนี้ก็กำลัง เอาลงอยู่นะครับผม เดี๋ยวระบุค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดี๋ยวผมจะมารวมให้เพื่อนๆดูอีกทีว่างบประมาณที่ผมใช้หมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวตอนที่ทำร้านเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะตอนนี้เรามา นับเสาก่อนเช็คเสาก่อนนะครับผม ว่ามันจะครบตามจำนวนที่เราสั่งหรือเปล่า ครับผมเอารถใหญ่เพราะว่าเขาส่งหลายที่นะครับผมสั่งมาจากออนไลน์ครับผม เดี๋ยวรอเช็คเสาเดี๋ยวทำค้างเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับผม
1,000
ก็ฝากขอบคุณ
2,700ตอนนั้นเราเอาแค่ 1,000เนาะ
ที่มารับชมนะครับผมอย่าลืมฝากชมคลิปตอนที่ทำ